ครับสวัสดีครับ มาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มี 2 ดาว stamina นะครับ clan คนโหดนะครับผม ตัวนี้มี M200 ซองเงินปืนวันเป็นปีหน้ากาก IC หลายเดือน point 2ล้าน2 cash เหลือ 51 บาทกับราคา 3,500 อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ตัวนี้กำลังจะ 3 ดาว ราคา 3,500 ปืนเยอะหน้ากากเยอะถือว่าคุ้มมากครับ ปกติขาย 4,000 นะครับ ลดราคาพิเศษเหลือ 3,500 เวลาหยิบตัวละครนะครับผม คิวสวยครับ249,000นะครับผมตีไป250,000คิวได้70% headshot 63% point 2ล้าน2นะครับ cash เหลือ 51 บาทสมบูรณ์แบบมากนะครับผม cash เหลือ 5,100 นะครับผม มาดูปืนนะครับบอกเลยว่าปืนเยอะนะครับผม
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาส
ปืนโหดๆ ของแพงๆนะอาร์ IC 75 วันจาก
คุณคิดว่าโอกาสมาจากไหน
NC2 ครับ ของที่ไม่มีขายแล้วนะครับผม 71 RGNL 30
มาจาก connection
12 PBC 2013 ครับ 1 1 1 7 12 1อาร์คแชมป์1วัน
ดูดี
1 วัน
น่าเชื่อถือ
4 นี่ครับอาร์คครับไปเบเกอร์ครับขายกัน200ถึง250 ต่อโค้ด2 เดือนนะครับผม 63 บาท 721อาร์คเมค่า
หรือโอกาส มาจากการที่คุณเคยไม่ได้รับโอกาส
32อาร์คคอบบ้า 33 เดฟฟิไนท์นะครับแชมป์โลก GZ นะครับผม 31อาร์คิวปิด8นี่ครับอาร์เกน
เคยลำบาก
L 2016 ปืนโค้ดนะครับ ขายกัน 200ครับผมอีก
เคยทุกข์
2 เดือนนะครับผม2 18 3อาร์คลาลัส14นะครับผม 3 วัน 1 วันอาร์เรเนเกส30 3 8มีไนท์บู3นะครับผมปืนใหม่จากกัชปองนะครับต้องสุ่มนะครับ8วันนะครับผม MP7 แล้วก็คิด P90 ถาวรนะครับผม31821คิดไม่ถาวรนะครับผม2นี่ครับ
หรือโอกาส มาจากตัวเราเอง
คิด IC 22 วัน 1 คิด GRS คิด GS แดง 28 วัน คิด GNL 30 1
ที่ลงมือทำ
1คิด PBIC 2013โหดๆครับ 97 วัน 3 เดือนครึ่งนะครับผม 2 2 2 21 GSL 2014 21 วัน
ทำเพื่อคนอื่น
OA ถาวรครับ 15 คิดบาซูก้า 1 1 13 คิดเข้าไปเบเกอร์ครับ
คิดถึงคนอื่น
คิดโหดฟุ้งฟิ้งเหลือ 19 วัน
เหมือนที่คิดถึงตัวเอง
คิด JRS 2 22 วัน 4 P90 GL 2015 ครับ 31 1 3 3 1 1 1 คิดเดฟิไนท์30 1 1 ดูดิครับ ของเยอะครับ คิดเอ็มเพลเลอร์30 ครับ เก็บเสียง 11 9 11 คิดเดโมนิก 15 7 1 1 คิดดาสติล 30 1 3 คิดในเกต90 นะครับผม
และให้โอกาสตัวเอง
ปืนวันไม่ต่ำกว่า 2 ปีนะครับผมบอกเลยคิดในเกตเก็บเสียงนะครับ
ที่จะเป็นคน ที่มีค่า
1 P90 มีไนท์บู OA ถาวรเอ้ย
คุณคิดว่าโอกาส
OA มีไนท์บู 3นะครับผม
มาจากไหน
P90 มีไนท์บู 3 25 1
ไทยประกันชีวิต
สไนเขียวนะครับผม ดากูนอฟ 4D นะครับ ตัวนี้มี M200 กับซองเงินนะครับ สายสไนมี M200 นะครับ sniper ที่ลงแข่งได้ลองมาจากบาเลตนะครับผมและยอดนิยมเลยนะครับ ปืนแรที่ไม่มีขายแล้วนะครับผม 2 21 2 L E Sport ครับ 2 วัน 21 วัน 6 3 1 8 3 4 3 3 1 เทเทค GNL 2015 เปลี่ยนได้หมดยกอีเมลนะครับผม 31 4 1 1 3 1 5 เจเท M 200G 68 12 วัน 1 เจเท M 200 Silent 68 วัน 7 เจเทมีไนบู 2 35 1 4 9 1 7 1 3 ของเยอะจริงครับผม
คนไหนยังไม่มีแฟนขอเสียงหน่อยจ้า
ซองเงินนะครับสายสับสายซองของมันต้องมีนะครับผม 8 6 4 7 1 5เลมิงตัน 3 2 4
ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมรักเธอแล้วนะสวยแล้ววะทำไงดี
1 1 27 10 1 2 7 3 ของเยอะนะครับผม
ไม่มีคู่มือบอกทำอย่างนั้นนะควรทำอย่างเนี้ยสวยแล้วเนี่ยทำไงดี
ของเยอะจริงครับผมมูก๊อกนะครับผม 3 4 1 5 1 2ลูเกอร์ P083 เทค 9นะครับผม 1
อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอแต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเพ้อควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่
72 35 9 1 7 6 1 1 1 3 1 11 83
รู้ไหมรอมีสิทธิ์ไหมครั บ อยากจะนัดเธอเป็นแฟ
6 3 3 3 ระเบิดลูกอม 168 2 2 45 1 3 ลูกโป่ง 3วัน
น พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับที่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ
K400 เอเลี่ยนนะครับผมระเบิดเทพ
ซุปตาเกาหลียังต้องที่แซ่บเน็ตไอดอลโลกไปเธอสวยสะดุดในป่าตะเพ
371วันนะครับผมปีกว่านะครับ ตัวละครนะครับผม
เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนอะโดนใจอย่างเนี้ยเสียงตายก็พร้อมจะยอมพลี
132 ฝั่งละ6 วัน 14 21ยังไม่เปิด 3 วัน6 วันไดโนเสาร์นะครับผม หน้ากาก IC
เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ
4 เดือนกว่าครับถ้าเฉพาะหน้ากากนี่ก็ 1,000แล้วนะครับเนี่ยเฉพาะหน้ากากอย่างเดียวนะครับหน้ากากโหดหน้ากากแข่งนะครับผม 126 วัน4 เดือน 6 วัน
อกสามศอกคงไม่พอจะใส่ไว้ผมต้องเสี่ยงถามเธอตรงๆให้รู้ปัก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 รู้ไหมรอมีสิทธิ์ไหมครั
70 หน้ากากราชาเจาะหัว 71วันนะครับผม damage
บ อยากจะนัดเธอเป็นแฟ
กับ penetrate ครับผมบวก 4 3 6 4 27 แพนด้า 1 1 3 1 1 3 25 7 7 หน้ากาก
น พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ เอาเฮงๆจัดไป
PBAC 2013 126วันนะครับผม
เธอเป็นเหมือนดาวที่ก็ดาว
ตัวถึกๆยิงแรงๆนะครับขายกัน 200ถึง 250 ดอกโค้ดตีไป 1,000 บาทนะครับเฉพาะหน้ากากเนี่ย 6 3 3 3 3 3 30 ครับมีไนท์บูบวก 4 damage reaction นะครับผม2
จนกับดาวไทยแต่ดวงใจ รับรองไม่ฟา วรับประกันมาดาวจริงๆ
15 2 3 2 8นี่ครับของเยอะ31ครับบวก4 damage defense หน้ากากคอป้า หน้ากากเดฟินิตครับผมบวก4 damage defense 30หน้ากากเอเบอร์เลอร์ damage defense บวก4 damage defense เหมือนกันครับผม หน้ากาก GSL 2016 60 วัน
Her in a damn cult.
damage เจาะหัวนะครับผม60 วัน
Led by some woman they called the Mother.
ของแม่งเยอะครับบอกเลยตัวนี้ลดพิเศษจาก 4,000 นะครับผม
They scribble symbols everywhere.
บวก4 damage เจาะหัว 60 วัน GSL 2016 นะครับผมแล้วก็หน้ากากเมไนบู2นะเป็นหน้ากาก สุ่มหรือเปล่าเนี่ย
I think they even pray to her.
damage เจาะหัว4 4บวก4นะครับผม 1 1 5 1 60 1 3ของเยอะครับขี้เกียจพูดแล้ว6 4 6 6 6 6 item เหลือ1วัน2ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน1ชิ้น7วัน2ชิ้น1วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน3ชิ้น3วัน5ชิ้นครับเลือด10 1วัน5ชิ้น3วัน6ชิ้น1วัน1ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน15ชิ้น3วัน11ชิ้น7วัน1ชิ้น1วัน3ชิ้น1วัน3ชิ้น3วัน1ชิ้นโอ้โหแม่งของเยอะครับดูครับเนี่ย1วัน10ชิ้น3วัน2ชิ้น7วัน6ชิ้นดูเกิดเร็ว ของเยอะครับผมเนี่ย 3,500 โอนหรือ wallet 4,500 ทรูตัวนี้ขาย 4,000 ยังสบายเลยครับปืนวันเยอะจริงๆช้าหมดนะครับวัยรุ่น ช้าหมดจริงๆโคตรคุ้มอ่ะ